สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้เรามีงานช่างงานดัดแปลง DIY มา แนะนำเพื่อนๆนะครับ มีหลายคนนะที่น่าจะประสบปัญหานี้อยู่นะเรื่อง อซื้อ ซื้อชุดสว่านหรือหินเจียมาก็จะมีกล่องแถมมาให้แบบนี้เนาะ นี่แล้วปัญหาก็คือ ตัวล็อกของเขาเนี่ยมันชอบหลุดหายแล้วก็หักแล้วก็ของผมมันหายไปข้างหนึ่งนะคราวนี้ก็เลยมาแปลง มาแปลง มาแนะนำวิธีแปลงนะครับ ซ่อมทำให้มันใช้ได้เวลาเราหิ้วไปสวนไป อะไรแล้วมันชอบเปิดแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็หิ้วไปครั้งหนึ่งแล้ว ปรากฏว่ามันเปิดแล้วก็ร่วงเต็มพื้นเลยครับแบต พวกแบตพวกสว่านนี่กองเต็มพื้นเลยก็เลยรำคาญนะฮะ ก็เลยมาแปลง ส่วนวิธีแปลงเนี่ยก็ นี่เลยครับวิธี DIY ผมใช้ ไม้นะเศษไม้อย่างนี้มาเหลา เหลา ด้านข้างออกให้มันพอดีกับ นี่ให้มันพอดีกับช่องนี้นะนี่จากนั้นเราก็ตัด ตัดให้เสมอ พอดีกับ เอ่อที่เราจะใส่บานล็อกตัวนี้นะนี่พอดีได้บานล็อกตัวนี้เราซื้อมาใช้มันเศษเหลืออยู่ อ่า บานล็อกตัวนี้ ตัดให้มันเสมอกับ เอ่อ พอดีกับที่เราจะเจาะรูนะฮะนี่ มือเดียวด้วยอ่ะ ขาตั้งกล้องก็ไม่อยู่นี่นี่ ให้มันพอดีพอดีผม ผมใส่เข้าไปแล้ว เนื่องจากไม้มันชิ้นเล็กเนี่ยมันอาจจะแตกได้นะแล้วก็ไม้เก่าตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้เนี่ยเราก็เลยต้องเจาะนะใช้สว่านดอกเล็กๆเจาะนำอ่า เราถ้าเรามีน็อตสกรูยาวที่สามารถทะลุ สองอัน ตัวนี้ได้แล้วก็เจาะให้ทะลุเลยนะครับ แต่บังเอิญผมไม่มีสกรูยาวขนาด นั้นเลยผมก็เลยยึดเป็นสองสองชิ้นนะฮะ ใช้สกรู นี่น็อตสกรูดำแบบนี้นะ สกรูดำแบบนี้นะ ยึด จากด้านในนะยึดกับพลาสติกกับไม้ก่อนฮะมันเขาจะแข็งแรงดีกว่านะ ส่วนปลายที่โผล่ออกมาแล้วก็ใช้หินเจียตัดแต่งนะไม่ให้มันแหลมนะสองข้างเลย จากนั้นเราก็ นี่ เอาสกรูดำตัวนี้ ขันน็อต แป้นล็อกนี่เข้ากับ ตัวไม้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านปลายมันโผล่ออกมาด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาหินเจียมาเจียตัดแต่งออกนะฮะเพื่อเดี๋ยวมันจะจิ้มมือเอา ส่วนบานล็อกตัวนี้ ตะขอด้านบนนี่นะ ตะขอด้านบนนี่ เราใช้ น็อตนะฮะใช้น็อตเรามีน็อต ที่มันยาวพอดีนะนี่เราก็เลยเอามาขัน นี่เราซื้อมาเป็นกล่องเอาไว้ใช้งานประโยชน์นะแบบนี้ สนใจก็กดสั่งซื้อได้ในตะกร้านะครับเพื่อนๆนี่ มีมีหลายไซส์เลยแหละ นี่ มีน็อตตัวเมียให้ด้วย แล้วก็มีน็อต ตัวสั้นแบบนี้นะฮะเป็นเกลียวละเอียดด้วยส่วนหัวของเขาจะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะ จะเป็นหัวหกเหลี่ยมและมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดไซส์ด้วยกันนะครับ แปดไซส์ความยาวนะฮะไม่ใช่แปดไซส์ขนาดใหญ่นะ แปดไซส์ความยาวซึ่งมีขนาดเท่ากัน แล้วก็ส่วนบานล็อกตัวนี้นะฮะบานพับตัวนี้มันจะเป็นสปริงนะฮะ นี่มันจะเป็นสปริงนะเวลาเรากดขึ้น อ่า สามารถเอาแปรงทำเป็น เอ่อหูล็อก เกะล็อก อะไรได้หลายอย่างนะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ จะให้ดูนี่ผมซื้อมาใช้กับตัวนี้เป็น เป็นกระปุกตัง DIY นะฮะที่ทำจากท่อ พี วี ซี นะฮะนี่ผมก็ซื้อมา ทำ นี่ ดัดแปลงฮะนี่เปิดขึ้นปุ๊บอ่าเปิดสิอ่า เนี่ยมันจะเป็น ส่วนบานพับตัวนี้จะเป็น เอ่อของ ของประตูตู้เสื้อผ้าเก่าที่เราถอดทิ้งแล้วก็เอามาแปลงใช้เนี่ยเป็นเขาเรียกเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ เออภาษา ช่างเราไม่ใช่ช่างเฟอร์นิเจอร์เราก็เลยไม่เรียกไม่ถูกเป็นบานพับนี่แหละ อืมนี่ เราเอามาใส่กับ เอ่อ พี วี ซี ท่อขนาดใหญ่เขาเขาใช้งานแล้วมันเศษเหลืออยู่ประ อยู่ประ ประมาณก็เลย ท่อ พี วี ซี ที่ ช่างประปาเขาใช้งานเหลือก็ขอเขามานะมาทำเป็นกระปุกออมสินนะ กระปุกเก็บตังค์เวลาไปขายของนี่ก็เจาะรู ที่แรกก็เจาะรูทำเป็นออมสินนี่ก็เอาหาผ้า ผ้านี่ก็เป็นผ้าปูโต๊ะนะเอามาหุ้มนะฮะอากาศเราก็หุ้ม อืมอย่างนี้แล้วก็หิ้วได้นะ เท่ๆนะ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นนี้มันก็ซื้อมาเป็นโหลเลยมันเหลือก็เอาไว้ใช้งานอื่นๆได้นี่นี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เอามาใช้นะ นี่ทีนี้เราก็จะเอาตัวนี้ มาขันใส่ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จนะใช้งานได้แล้ว โอเค ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยใส่บานพับ มีสปริงล็อกสปริงดึงล็อกในตัวเลยนะ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วเกะ เอ่อ กับ กล่อง เก็บอุปกรณ์ของเรานะครับมันชอบบานพับชอบ ล็อกไม่อยู่แล้วก็ หลุดพังหลุดหายนะฮะอย่างอย่างนี้ เดือยล็อกเขามันไม่ค่อยดีนะ ทีนี้เราก็มา DIY แปลงเสร็จเรียบร้อย อ่าทีนี้เราก็ จะเก็บอุปกรณ์ใส่เข้าไปเป็นแบตเตอรี่นะฮะ หนึ่งก้อนแล้วก็สว่านเอ้ย หินเจียไร้สายนะฮะ สนใจก็ เข้าไปกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าเลยนะครับเขาจะเป็นกล่องให้มาแบบนี้เลย มีแบตเตอรี่ให้ แบตเตอรี่เขาถ้าไซส์เล็กเนี่ย ไม่ดีนะฮะสำหรับ ก็คือ ใช้ได้ไม่นานนะฮะ ผมเท่าที่ดูนี่กด กดสองสามครั้งอะหมดแล้วไฟไม่ขึ้นแล้วเขาจะมีระดับไฟตรงนี้ให้ ให้เรา ปรับด้วยนะฮะว่าจะใช้ความเร็วได้หนึ่งสองสามนะครับ แบตรุ่นนี้หรือใหญ่กว่านี้นะจะดีนะฮะ จะใช้ได้ทนนานนะครับ กล่องอุปกรณ์ส่วนนี้เราก็จะเอาไปใช้ที่สวนนะไป ทำงานที่สวนนะ ส่วนวงแหวนตัวนี้ ก็มีใบเลื่อยนะฮะใบเลื่อยสำหรับตัดไม้นะฮะมีวงแหวนใส่ข้างในนี่เพราะว่าแกนของเขามันไม่พอดีเขาจะมีวงแหวนแถมมาให้นะสำหรับเลื่อยตัวนี้ซื้อ ในช่วงโปรโมชั่นนะฮะก็จะได้หนึ่งสองแถมหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ใบตัดเหล็กนะฮะ แล้วก็จะมีใบ ตัดสารพัดนะฮะทั้งกระเบื้องเหล็กไม้นะฮะใบนี้ตัดได้นะฮะ ซื้อมา ใช้งานได้โอเคอยู่นะสำหรับใบนี้ กล่องอุปกรณ์ตัวนี้แล้วก็จะมี ชุดล็อกนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี้เราก็ จะไปสวนกันแล้วทีนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ